เตรียม วิธีผสม แมทยังไงให้ชื้นและหนอนกินอร่อย อย่างแรก แบ่งแมทเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือ เอาใส่กระสอบให้เป็นแมทแห้งธรรมดา มันจะเป็น ขี้เลื่อยแห้งธรรมดาธรรมดาแมทแห้ง ส่วนอันที่สองคือ ใส่น้ำหมักไว้ในถัง1 วัน แต่นี่คือรีบเอามาเติม ใส่น้ำ เพิ่งใส่น้ำเมื่อกี้เอามาเพิ่ม มันจะเป็นดิน แบบแฉะแฉะ โอ้ย มันเป็นดินแฉะ อ่ะมาดูขั้นตอนการผสม ขั้นตอนก็คือ อย่างแรก เอาแมท ที่ ไม่ได้ผสม เอาแมทที่ยัง ไม่ได้ทำอะไรกับมัน แบบ แมทที่ยังไม่ได้ทำอะไรกับมัน นี่เตรียมแก้ว ล้างแก้วก่อน ถ้าล้างแก้วเสร็จแล้ว โอ้ย ล้างแก้วเสร็จแล้ว เก็บแก้วนี้ไว้ จะเอาแก้วมาล้างทำเบือกอะไร เราจะทำการ หาเศษเราจะทำการหา เราต้องหาไอ เขาเรียกว่า ถัง ไม่ใช่หรือพวกแก้วก็ได้ เอามาตักแมทใส่ ซึ่ง ผมใช้เป็นถังรวม แต่ถ้ามันยากไป ทุกคนก็ เทแมทใส่ไปเลย ก็ได้ถ้ามันยากไป เห็นได้ชัดว่าขี้เลื่อยในนี้ จะแห้งมาก จะแห้งเป็นเห็นได้ชัดว่า มันแห้งมาก เทมันให้หมดเลยแล้วกัน เก็บกระสอบไว้นะมันได้ใช้ ก็แล้วเราก็มานั่งเอา เศษไอ้พวกเนี้ยออก เศษที่มันแบบ มันไม่ใช่ส่วนของอาหารอะ ออกอย่างเช่นพวกเศษกระสอบแล้วพวกไอ้สีขาวเนี่ยออกไป ให้หมด แต่แนะนำ อย่า แนะนำคือ ถ้าคุณตัดกระสอบ คุณอย่าตัดแบบ ถ้าคุณตัดกระสอบ คุณอย่าตัดแบบผม ถ้าตัดแบบผมมันจะมีเศษพวกนี้ แล้วมันจะมาลำบากทีหลัง เก็บเศษพวกนี้ออกไว้ให้หมด ถ้านั่งดูแล้ว มันจะมีเศษพวกนี้ ซึ่งทิ้งไป มันไม่ใช่อาหารด้วง และไม่ดีด้วย มันจะไปติดแข้งติดขาแม่พันธุ์ที่โรงเพาะ นี่ไง นี่ไง เต็มเลยเนี่ย สีขาวๆ เนี่ย หรือบางทีมันจะมีเศษอะไรอย่างอื่นก็ ถ้าคิดว่าไม่สบายใจก็สามารถเอาออกได้ แต่ถ้าแบบคล้ายๆ อาหารอย่าไปเอาออกนะ ไอ้พวกขี้เลื่อยที่เป็นก้อนอะอย่าเอาออก เถียง ขี้เลื่อยต้อง ดินแมทพวกนี้ต้องไม่มีน้ำนะผม บีบ บีบเนี่ย บีบห้ามมีน้ำเด็ดขาด ถ้ามีน้ำ มันจะชื้นเกินไปแล้วมันจะมีผลต่อไข่ แต่มันคงไม่มีน้ำหรอก มันแห้งไปละ ก็จะหมักไว้ ก็จะเก็บไว้ในที่ ในเนี้ย ในกระสอบ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะแห้งมาก สังเกต อุ้ย อุ้ย เห็นเศษ นี่ไง เศษเต็มเลย เศษเต็มเลย มันจะไม่ดี มันจะไม่ดี อ่ะ เราก็ต้องเคลียร์เศษอะไรพวกนี้ออกให้หมดนะผม เศษที่เขาเรียกว่า เศษแบบ โอ้ มันเป็นเศษที่ไม่พึงประสงค์อะ ออกให้หมด เนี่ย มันจะแบบปนอยู่ในอาหารอะ ก็ต้องมานั่งเอาออกให้หมด อ่ะ ตอนนี้เหมือนจะหมดละ นี่ อ่ะ ขั้นตอนต่อไป เราต้องใช้ไอ้เจ้าสิ่งที่เรียกว่า นี่ เป็นแก้วแบบนี้ ตักนะผม ตักดินเปียก ตักแมทเปียก แมทเปียกนี่คือต้อง เขาเรียกว่า แมทเปียกนี่ต้องเป็นแมทที่เอาใส่น้ำเยอะๆ แล้วก็หมักไว้ แล้วก็หมักไว้ประมาณ 1 วันหรือครึ่งวัน แต่ถ้าเป็น 1 วันนี่ยิ่งดีนะผม เอาใส่ประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็เทลงไป ใช้เสียม โอ้ ถุง เมื่อกี้เห็นเศษ เดี๋ยวค่อยไปเอาออก ถ้าคนรู้สึกว่า เนี่ย มันยังไม่ชื้นมากพอ เราก็ต้องใส่เพิ่มนะ แนะนำใส่รอบที่สองเนี่ย อย่าใส่เยอะเกินไป เพราะว่าบางทีมันแบบ เราคำนวณไม่ถูกไง ให้ใส่ แนะนำถ้ารอบที่สอง ถ้ามันกรณีที่ดินไม่เปียก ใส่นี้ ใส่แค่ครึ่งเดียว กรณีนี้คือต้องใส่ครึ่งเดียวนะ ไม่งั้นมันจะแฉะเกินไป ไอ้ถ้าเป็นดินเปียกเลยต้องใส่ถุงดำนะ มันจะแบบถุงดำมันจะเก็บความร้อนได้มากกว่ากระสอบ ความร้อนก็จะไปทำให้มัน คือทำไมต้องหมักทิ้งไว้ เพราะว่าความร้อนของ คือถ้าความร้อนอ่ะมันเข้าไปในกระสอบ กระสอบไม่ใช่ความ คือไอ้เนี่ยมันเก็บความร้อนได้มากกว่า ถ้าความร้อนมันพอดี มันก็จะทำให้ดินที่เปียกอะแห้งระเหยน้ำ ให้น้ำมันระเหยออกแล้วมันจะแบบแฉะแบบพอดี อ่ะ ถึงขั้นตอนนี้ก็ใช้มือขยำ ไม่ใช่ ใช้มือแยกเศษวัสดุ เศษสิ่งเจือปน อ่ะ แบบนี้เลย แบบนี้ เห็นไหมครับว่าแมทที่แห้งเมื่อกี้กลายเป็นแบบ เรียกว่า นี่ เห็นได้ชัด มันจะแฉะแบบพอดีนะ ไม่ต้องใส่น้ำเลยนะผม สูตรนี้ ไม่ต้องใช้น้ำเพิ่ม เพราะมันแบบชื้นอยู่แล้ว ต่อไปก็จะเป็นการบีบนะ นวดให้มันนิ่ม นวดให้มันแบบ เขาเรียกว่านิ่ม นี่ ให้มันนิ่มมากพอ นี่มันก็จะประมาณนี้ บีบให้นิ่มเลย สำหรับผมนะ คือถ้าดินแมทใช่ไหม ถ้าเป็นในส่วนของ ดินแมทแห้ง ผมแนะนำถ้าผมให้ผมแนะนำนะ ให้เปิดปากถุง แล้วก็ แบ่ง ใส่อีกกระสอบหนึ่งแต่เนี้ยที่ผมแบ่งใส่อีกกระสอบหนึ่งเพราะว่า เป็นการแบ่งแยกว่าอันเนี้ยต้องใช้เอาไว้ใช้อีกเดือนหนึ่ง แต่อันเนี้ย เดือนนี้คือเป็นเดือนการเพาะด้วง ซึ่งต้องใช้แมทเยอะ ไอ้พวกขี้เลื่อย ไอ้พวกแมทแห้งผมแนะนำให้เปิดปากกระสอบทิ้งไว้1 วันหรือ ผึ่งไว้ตากไว้อะเหมือน มันจะเป็นการแบบ ทำให้มันไม่ร้อนเกินไป แต่สำหรับผมผมจะแบ่ง ออกมาผมจะแบ่งแมทออกมาประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาใส่อันนี้ ใช่ผมจะจับใส่ไอ้กระสอบไอ้ถุงดำเนี่ย ใส่น้ำเยอะๆ เอาไปใส่น้ำแบบเยอะๆๆแล้วหลังจากนั้นก็จัดการใส่ กระสอบแล้วก็มัดแน่นๆ มันก็จะได้ประมาณนี้แมทก็จะนุ่มมาก อ่ะ ได้ประมาณนี้นะ นั่งบีบนั่งบีบ อ่ะก็จะได้ประมาณนี้ ซึ่ง ประมาณนี้แหละที่ เพียงพอ ต่อการ เลี้ยงด้วง ก็จะเอาถังเนี่ยไปเก็บไว้ ทำการเก็บ ต่อไปจะเข้าสู่กระบวนการนึ่งแมทหรือตากแมทเพื่อฆ่าเชื้อโรค แต่ก่อนอื่น ก่อนที่จะตากแมท จับใส่ถุงก่อน มัดนะมัด ใช้หนังยางธรรมดาเนี่ย มัด มัดออกมา ก็จะได้แบบนี้ เราก็จะ โอ้ยจับใส่ถุง หมดเลยนะผมจับใส่ถุง อันนี้จะเป็นการผสมดินแมท ทำไมแทนที่เขาแบบแทนที่ทางไอ้ร้านอะแทนที่ร้านเขาแต่ผสมให้แล้วทำไมผมถึงเขาเรียกว่าไม่ใช้เลย เพราะว่า คือผมต้องการให้ความชื้นอะมันในดินแมทเนี่ยมันอยู่ได้นานขึ้น มันอยู่ได้นานขึ้นโดยที่ไม่แห้งเร็ว แล้วการที่ผมเอาไปตากใส่แมทอีกที เอาไปตากเพื่อฆ่าเชื้อโรคอีกทีหนึ่งเนี่ย เซฟก็คือผมเคยเลี้ยงแล้วผมเคยใช้แมทผมเคยเอาจริง การใช้แมทเนี่ย มันเป็นเรื่องปกตินะผมที่จะมีไส้เดือนออกมาด้วย มีไส้เดือน มีตะขาบอะไรพวกนี้อยู่ในดินแมทซึ่งผมไม่ก็มีมด ซึ่งผมรับไม่ได้กับแบบนี้ ผมรับไม่ได้ ผมก็เลย เอาไปตาก ไม่ได้เรียกตากหรอก ผมเรียกนึ่งดีกว่า ผมก็เลยเอาไปนึ่งเพื่อฆ่าเชื้อโรคอีกทีหนึ่ง ซึ่งการนึ่งเนี่ย ผมจะมาเจาะลึกให้อีกที โอ้ย ทั้งหมดในนี้คือจะได้มา4ถุงนะผม แต่ในนี้ผมจะเก็บไว้ก่อน จะได้มานี้นะ4ถุง เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำการสอนวิธีการนึ่งฉบับผม สำหรับวันนี้ถอดถุงมือ และลาไปเพียงเท่านี้